โอเคครับผมก็ต้องขอกล่าวสวัสดีครับอยู่ผมไซซีนนะครับผมแล้ววันนี้ก็อยู่กับคลิปเจ้า Yan นั่นเองนะครับผมก็เรามาทำคลิป Yan กันบ้างนะครับผมคือเบียวนะครับผมมีไฟนะครับเพราะว่าผมเนี่ยเพิ่งไปดูดาบพิฆาตอสูรภาคปราสาทไร้ขอบเขตมานั่นเองนะครับผมบอกเลยว่าสนุกมากนะครับผมงานภาพแสงสีเสียงฉากแอคชั่นอะไรเนี่ยอลังการงานสร้างมากๆเลยครับผมแบบ100 เต็ม 10เลยนะใครที่ยังไม่ได้ดูเนี่ยก็รีบไปดูนะครับผมแล้วก็หลบ spoil กันไว้ให้ดีนะครับผมจนคลิปนี้ไม่มี spoil นะครับผมแต่ว่าผมจะมาเบียวเป็นเจ้าทันจิโร่นั่นเองนะครับผมก็อย่างที่เพื่อนๆรู้กันดีนะครับว่าผมเนี่ยเป็น Yan เม็ดส้มเมื่อนานมาแล้วนะครับผมแล้วก็ไม่ค่อยได้ทำคลิป Yan นานมากๆแล้วนะครับผมก็นานๆทีเนี่ยมาทำให้ดูกันบ้างนะครับผมซึ่งในเกมนี้เนี่ยผมจะเล่นเป็น Yan offlane นะครับผมเพราะว่า Yan ในแผ่นนี้จริงๆมันตก meta ไปหนักมากนะครับผมคือแทบไม่เจอ Yan เลยนะครับผมซึ่งเอาไปเล่นง่ายๆเนี่ยผมมองว่าเป็น offlane นะครับผมเพราะว่ามี flicker มีอะไรแบบจะได้ต่อระยะ combo อะไรง่ายๆนะครับผมแล้วก็ได้ฟรีฟาร์มนะครับถ้าเอา Yan ไปฟาร์มเนี่ยคือมันเกิดช้ามากๆนะครับผมแล้วก็ คือมันเล่นยากนะครับผมว่าถ้าอยากจะเล่น Yan ใน patch ปัจจุบันเนี่ยเอาไป offlane เนี่ยน่าจะดีที่สุดนะครับผมอาจจะดีที่สุดนะครับหรือว่าถ้าใครเป็น main ป่าเนี่ยเอาไปเล่นป่าได้ไหมก็เล่นได้เหมือนเดิมนะครับผมแต่ว่าคลิปนี้เนี่ยเอา offlane ไปก่อนนะครับผมก็เซต item rune พลังแฝงนะครับตามนี้เลยนะครับผม item เนี่ยผมจะออกประมาณนี้นะครับผมแล้วก็พลังแฝงเนี่ยทุกคนเห็นอะไรไหมครับนี่คือพลังแฝงลับที่ผมบอกเลยว่าเหมาะกับ Yan มากๆนะครับผมคือเจ้าบนคัตเตอร์นะครับผมก็เกมนี้เนี่ยผมกด Yan เนี่ยชนเลนกับยีน่านะซึ่งยีน่า skill 2เนี่ยมันเตะมี CC เยอะมากนะครับผมคือมี Bone Cutter เนี่ยมันช่วยหลุด CC ได้ค่อนข้างดีนะครับผมบวกกับว่าสับเป็นรองเท้ากัน CC ด้วยเป็นอะไรที่ดีมากๆนะครับผมถึงแม้ว่าแบบ damage อาจจะขาดไปนิดนึงแต่ผมมองว่ามันมีประโยชน์กับ Yan ในบางจังหวะมากๆเลยนะครับผมแต่ว่าจริงๆมันไม่จำเป็นต้องเอามาก็ได้หรอกเพราะว่า Yan เนี่ยมันมี skill หลบ CC ไปแล้วนะครับผมก็แล้วแต่ความถนัดนะครับแต่ว่าเกมนี้ผมออก Bone Cutter มาแล้วแม่ง work ดีมากนะครับผม ส่วน rune เนี่ยก็จะเป็น rune เจาะเกราะร้อยห้อยคีมา2เม็ดนะครับผมประมาณนี้แล้วกันนะครับโอเคก็ถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูการเดินเกม Yan ใน rank 80 กว่าดาวกันเลยนะครับผม ไปครับก่อนที่จะไปรับชมคลิปผมมีร้านเติมเกมมาแนะนำกับร้าน Golden เติมเกมบริการเติมเกมราคาถูกรวดเร็วปลอดภัยและมีเกมให้เลือกเติมอีกมากมายเติมได้ที่เว็บและ LINE @Golden เติมเกมเติมเกมได้ไม่อั้นพอมีแอดมินดูแลอยู่ 24 ชั่วโมงอยากเติมเกมถูกเติมไวปลอดภัยเติมได้ไม่อั้นต้องที่ Golden เติมเกมนะครับผมขอแนะนำเพจแอดมินต้น TP7 มีดีให้เลือกเยอะ skin rare เพียบการันตีโดยผู้ติดตามเพจกว่า 200,000 คนชื่อเพจอยู่ใต้คลิปเลยครับ
Welcome to Arena of Valor.
Yan offlane ก็โอ้ผมไม่ได้ทำคลิปนานมากแล้วนะ Yan offlane เนี่ยโอเคครับก็อัพเวล1นะครับผมแล้วก็รีบซื้อรองเท้า run เข้าเลนเลยนะครับคลิปนี้ผมขอพากทับแล้วกันนะครับผมเพราะว่าตอนผมอัดเนี่ยผมไม่ได้เปิดไมค์นะ คือเล่นหลังไมค์นั่นแหละอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วแบบมันได้ช็อตพอดีเกมนี้ก็มีแบทแมนเป็น roam นะแบทแมนเขาดิวกับผมไว้แล้วว่าให้ปั๊ม offlane นะก็รอครับยีน่าโผล่มาก็เล่นเลยครับ เรียบร้อยอ้าวเสีย flicker แล้วด้วยแบบนี้รอดยากฮะ ไปครับ ป๊อป เรียบร้อย first blood ครับผม ได้ first blood แต่เสีย flick นะ คุ้มไหม <laughs> ได้อยู่ได้อยู่ อยากเล่น Yan ง่ายๆครับ ก็ เน้นฟาร์มเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะ 12 อ่ะ เริ่ม โอเค creep ก็พยายามแบบใช้ skill ให้โดนทุกตัวเนาะ จะได้คีย์ไวๆนะ รองเท้าเนี่ยผมจะออกเป็นรองเท้าลด cooldown ก่อนนะครับผมจะแบบเวลาผมเข้า fight แล้วเวลารำเนี่ยมันจะได้แบบรำได้หลายท่ามากขึ้นนะครับ ก็คือจะพิ้วขึ้นนิดนึงนะครับ ซึ่งใน patch นี้เนี่ยก็แบบ อย่างที่รู้กันดีนะว่ารองเท้าเนี่ยมันสามารถสับตอนไหนก็ได้นะ ก็แบบถ้ามีรองเท้าลด cooldown แล้วแบบอยากหลบซีซีนะผมก็ค่อยสับรองเท้ากันซีซีมาอะไรอย่างนี้นะครับผม คือสูตรนี้เนี่ยมันน่าจะทำกันเป็นแบบ เป็นปกติกันแล้วนะครับผมนักแข่งเขาทำกัน เท่นะ เหมือนคีร่าเขาจบบนนะครับ โอเคไล่ไปนะ ไม่มีอะไร เวล4แล้วครับผม น่าจะต้องไปมังกรนะ อุ้ยแล้วตรงกลางเขามีประเด็นกันด้วย เอาคีร่าก่อนเลย คีร่าตีหมดแล้วนะครับ โอเค โอ้โห โดนคลิกที่ยก ไปครับ นี่คือผมเจ็บแล้วนะ มังกรนี่ก็ให้เพื่อนตีกันเอง อุ้ย เหมือนยีน่าเขาจะเข้าบูนะ แต่ผมน่าจะกันไม่ได้นะครับ เพราะว่าเลือดผมน้อยเกินนะ skill ก็ไม่มี มาครับ เข้าสูตรเลย ซื้อรองเท้าไว้ล่วงหน้าครับ ดูเชียงไปก่อนเนาะ รอเพื่อนมาเติมค่อยเล่นนะครับ ulti ผมใกล้มาละ ไปเจ๊บ นี่ไง แอบหลบซีซีได้นิดนึงนะครับ มีบนคัตเตอร์ พลังแฝงดีนะ พลังแฝงดี เฮ้ย อันนี้ได้นะครับ สวย โอเค ออกก่อน ประมาณนี้ครับผม Yan patch นี้นะ ผมรู้สึกว่า Yan เนี่ยคือแบบพอมันเป็นตัว late game ใช่ปะกว่ามันจะเกิดกว่ามันจะเก่งนะเอาจริงนะผมมองว่าตัวมันอะ damage มันเบาเกินไปหน่อยวะ นะครับ คือแบบว่า อย่างน้อยเนี่ยถ้าอยากให้ Yan มันเก่งขึ้นใน patch นี้หรือว่า patch หน้าๆเนี่ยมันควรจะ buff นิดนึงนะครับผมแบบเอา skill 2 immune กลับคืนมาก็ได้นะ เพราะว่าแบบ meta นี้คือแบบมันดูแลตัวเองกันเก่งนะ พวกแบบพวก mage พวก carry อะไรเงี้ยมันก็ มียากกันบ้างนะครับ คือแบบเอาจริงผมคิดถึง skill 2อย่างนั้นเก่ามากเลยที่แบบมันเป็น immune นะแบบไม่ตกเป็นเป้าหมายนะครับ ก็คือแบบเป็นอมตะนั่นแหละนะ ถึงมันจะโกงไปหน่อยนะครับ แต่ว่าผมว่า patch นี้เนี่ยมันจำเป็นมากๆเลยนะ เพราะว่า แบบ skill 2เป็น Iron Body ลด damage เฉยๆเนี่ยมันดู <laughs> ไม่ค่อยช่วยเท่าไหร่นะ เพราะว่าแบบ Yan มันก็แบบเป็นตัวที่รับหน้าแบบรับตีนเต็มๆอ่ะ Enemy has been โอเคครับ ไม่มีอะไรทำนะ ก็ฟาร์ม creep ป่าไปเรื่อยๆนะ ป่าเขาไม่ค่อยแวะมาฟาร์มนะ ผมก็เลยเก็บเองเลย ฮ่า โหแล้วแบบทีมเรามันเดินเกมกันตึงจัดอะห้อง100 ดาวอะคือแบบเกมนี้แบบไม่ต้องทำอะไรมากนะ คือแบบ คือผมชอบเล่น rank สูงๆตรงที่แบบเราไม่ต้องทำอะไรเยอะนะครับ เพราะว่าแบบเพื่อนกันเป็นงานมาก พอเจอเพื่อนเป็นไงเนี่ยผมก็แบบเล่น Yan ไงชิวๆฟาร์มไปเรื่อยๆนะพอถึงเวล12ก็ค่อยละลาอะไรเงี้ยต้นเกมก็แบบ นั่งยิ้มไปก่อน แถมชวนเล่นกับยีน่าด้วยยีน่าตัวนี้ดูไม่ค่อยกล้า trade กับเรานะเหมือนเขากลัวโดนปั๊มหรืออะไร ทูเรนมานะน่าจะเอาได้นะถ้าคิดจะเอา โอเคแบบนี้รอดยากฮะ skill 2ลบ damage นี่
HP is low.
อันนี้ผมหิว creep นะผมไม่ค่อยอยากกลับบ้านเท่าไหร่ ได้ไหมคีล่า ไม่เป็นไรนะไม่ถึง เฮ้ย เอาดี <laughs> เขาจะปั๊มเลนหัว ดูทรงแล้ว ดูทรงน่าจะเอาจริงนะเนี่ย แต่ผมไม่ดาบถึกนะ เอามาดิจังหวะนี้กด ulti กดดาบถึกสับของนี่ไงสูตรรองเท้าบวกบนคัตเตอร์ เรียบร้อยนอนวัดแบบนี้รอดยากฮะ <laughs> นั่งยิ้มนั่งยิ้มดูสายสีนั่งยิ้ม <laughs> กำลังอินกับพลังแฝงอยู่ นี่ ฝั่งตรงข้ามก็เอาเรื่องอยู่นะมาปั๊มเลนแล้วนะเอ้ยโหเพื่อนตายโอ้โหคิกซี่ฟิกเกอร์นะครับ ไม่เป็นไร พอกัน เป็น Yan นี่ก็กินมานามากเลยเนาะ แบบ เอามา offlane ก็เหงานิดนึงไม่มีมาฟ้าใช้ โอเคครับได้บ้านครับ ประมาณนี้นะเล่น Yan ผมมานั่งดู replay ย้อนหลังก็ ผมก็วอนอยู่นะผมแบบผมโคตรขี้เกียจกลับบ้านเลยคือแบบ mana นี่ไม่เคยเหลือใช้เลยนะเพราะว่าหิว creep จัดเลย ด้วยความที่แบบมันเป็น Yan ด้วยแหละคือแบบผมก็อยากได้ creep อยากได้เวลให้ครบตลอดนะครับ จะได้แบบตันไวๆเอ้ยได้ปะเนี่ย โอเค ไล่ครับไล่ครับคือแบบคมๆดูๆไว้นะครับได้บ้านครับ อยากได้ฟ้าจังอุ้ยเพื่อนให้ด้วยปะ เวอร์ อันนี้เพื่อนดีนะ มีฟ้าแล้วแบบล้านลา เฮ้ยตรงกลางน่าจะน่าเล่นนะ ulti flick เลยครับ ฮึบฮึบ โอเคได้คิกซี่ไปแบบนี้ร่อนยากครับโอ้โหกูด้วย โดนยีน่า flick ยัดโอ้โห โดน shutdown โอเค เอาวะ เวอร์นะห้อง100 ดาวเล่นแบทแมนกันโหดขนาดนี้เลยเหรอ คือตอนแรกแบบตอนเห็นหน้าดาฟนี่ผมแอบสยองอยู่นะเอาแบทแมนมาเนี่ยเพราะว่าแบบว่าตัวมันเอามา roam แล้วมันดูน่ากลัวอย่างเงี้ยไม่รู้นะแบบแต่ไอ้นี่มันเล่นดีนะครับดีดีตีนี้เล่นโหด
Our Dragon Lane Tower
เนี่ยดูดิมีการแบบยืนทรงยืนโซน เวอร์จัด อุ้ยเอาคาบ้านงี้เลยเหรอ
An ally has been defeated.
เอาเรื่องนะแต่อันนี้คือแบบอันนี้ผมเนียนนะ แบบป่าไม่อยู่ไงเนียนเลย <laughs> ผมแบบอยากได้ฟ้าจัดอะ โอเค thank you very much ที่ผมซื้อไอ้ Platinum Gauntlet อันเล็กมาเนี่ยคือเอาให้แบบให้ cooldown มันพร้อมตลอดเวลานะเพราะว่าอีกชิ้นเนี่ยผมจะขึ้นเป็น Odin View นะครับคือถ้าผมจะเอา cooldown เต็มๆเนี่ยผมต้องเอาทอยก่อนนะแต่ว่าผมเนี่ยอยากออกเป็น Odin View นะครับผมมันได้ damage ด้วยวิ่งไวด้วยนะเป็น item tank ที่ให้ damage ไง timing นี้ก็9นาทีครับเวล12แล้วโอ้โหนานมาก คือกว่าจะเวล12เนี่ยเห็นไหมมันนานมากเลยนะ ผมรู้สึกว่าแบบ คือถ้าอีกฝั่งเล่นกันเป็นงานอ่ะ ก็น่าจะเหนื่อยกว่านี้นะเพราะว่า Yan ตัวมันอ่อนอ่ะเอาจริง แต่ว่าตอนนี้คือเกมมันนำมากเลยนะเพราะว่าทีมเราโหดนะ ก็ชิวๆครับ ไม่ต้องทำอะไรเยอะครับคือแบบรอลำตึงๆครับ flicker ใกล้มาแล้วนะ ผมคิดไว้ว่า ถ้า creep เข้าเนี่ยน่าจะ run ละ อุ้ยโอ้โหยก3ยก4เอาด้วยดิ flicker โยก ฮึบ โอเค double kill เวอร์นะ น่าจะจบแล้วนะเกมนี้
Attack the enemy Nexus. An enemy has been defeated.
นะครับ10 นาทีพอดีเลย เกมไวจัดอะคือแบบไม่ถึงก๊อต ก็ ประมาณนี้ครับผมคลิป Yan ดูกล่อยๆปะ มันก็สนุกในแบบแรงสูงอะนะแต่แบบ อาจจะดูกล่อยๆนิดนึงดูเหงาอะไม่ค่อยได้ทำอะไรเลยเกมนี้ผมแค่แบบ อยู่ในเลนฟาร์มไปเรื่อยๆแล้วก็เข้ามาลำแป๊บเดียวเองเฮ้ยแต่ผมได้ MVP เหรียญทองนะ ทำไปเล่นนี่ดาวเบิล ถ้าเล่นฉลามนี่ไม่ได้แบบนี้นะ เอามา ก็ประมาณนี้ครับ Yan patch ปัจจุบันนะครับผม บารมีทีมนะทีมเล่นโหด